Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเพจ PTW สถานีของประชาชน สามสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะครูปุ้ยมีร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ที่จะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ อยู่ในอำเภอราชสาส์นจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เห็นเขา request ให้มาร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงร้านที่คุณผู้ชมนะคะ request ให้ครูปุ้ยมาที่นี่นะคะ นั่นก็คือครัวบ้านไทยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศภายในร้านครัวบ้านไทยนะคะ ว่าภายในร้านมีอะไรบ้างแล้วก็ที่เขาบอกว่าอาหารอร่อยบรรยากาศดีเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในร้านนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมรอบๆร้านกันก่อนนะคะ ว่าภายในรอบๆร้านเนี่ยมีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไงตามมาค่ะ ค่ะแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็เป็นออกแนวท้องร่องสวนนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมอุ๊ย มีอาหารด้วยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าว่าถ้าเป็นกลางคืนก็น่าจะดีกว่านี้นะคะ อ่ะก็จะมีนะคะเป็นซุ้มนะคะ ร้านก็จะเป็นซุ้มนะคะสำหรับให้คุณผู้ชมนะคะ นั่งทานอาหารนะคะ แต่ตอนนี้ ร้อนมากๆเลยค่ะ เหงื่อหยดติ๊งๆเลย อุ๊ย มีเป็ดอีกแล้วค่ะ เรือพายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปนั่งเป็ดแล้วก็ไปพายเรือกันนะคะ แล้วเราก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับเจ้าของครัวบ้านไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตให้คุณพี่นะคะ แนะนำตัวกับทางเพจของเราเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็ชื่อวรลักษณ์รัตนานะคะ อดีตก็เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่บางคลานเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยมาทำร้านอาหารเนี่ยค่ะ
มาทำร้านอาหารก็ที่ตรงนี้เป็นบ้านของเราเองไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นของเรา
เออตั้งค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ถึง เอ่อทางต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ยาวไปทางถึงสุดต้นมะพร้าวนู่นเลยอะค่ะ
คือเดิมทีตรงนี้เป็นอะไรมาก่อน
เป็นท้องนาค่ะ คือทำนาอย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมคะ ก็ต้องทำหลายๆอย่าง
ค่ะ
เราก็ทำนาด้วยฝั่งนู้น แล้วฝั่งนี้จากนาเราก็ขุดเป็นร่องสวน ปลูกก็หลายๆอย่างนะคะ มีมะพร้าว มีมะม่วง
ค่ะ
มีกล้วย ต้นยางนาก็เป็นไม้ อายุยืนหน่อย
ค่ะ
ก็จะปลูกเอาไว้เหมือนให้ลูกให้หลาน คือใจกับฝันว่าอยากจะทำร้านอาหาร
อืม
ก็ช่วงจังหวะเนี่ยค่ะ ก็เออ ก็ชวนแฟนเนี่ยค่ะว่าเออเดี๋ยวทำร้านอาหารกันดีกว่า
ค่ะ
ก็เริ่มจากร้านเล็กๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆทำไป เพราะว่าเรากันทำกันแบบธุรกิจครอบครัว ก็ทำกันแค่อยู่แค่สองคน แล้วก็มีน้องมาช่วยอีกนิดๆหน่อยๆเป็นบางวัน
เอ่อที่นี่เปิดมานานหรือยังคะ
เออเปิดได้ประมาณสองเดือนค่ะ
สองเดือนแล้ว feedback
ค่ะเพิ่งจะเปิด
feedback เป็นไงบ้างคะ
ก็ลูกค้าที่ทานแล้วก็กลับมาซ้ำนะคะ แต่เราก็พยายามจะถามลูกค้าว่า เมนูนี้เป็นยังไง เมนูนี้รสชาติเป็นยังไง ขอให้ลูกค้าบอกมาตรงๆเลยค่ะ เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดของลูกค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ เราพยายามจะถามตลอดเลยค่ะ บางทีเหมือนลูกค้าทานเหลือ เราก็จะถาม เอ๊ะ คุณลูกค้าคะทำไมถึงเหลือล่ะคะ อ๋อ คือแบบเขาก็บอกว่าสั่งหลายอย่างทานไม่หมด แต่คือเขาเอากลับบ้านนะคะ เขาไม่ได้ทิ้งเอาไว้
อืมค่ะแล้วเมนูแนะนำของทางร้านนะคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ เป็นข้าวผัดปูนะคะ ข้าวผัดปูเราอยู่ในราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อจาน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะก็คือราคาเริ่มต้นของอาหารอยู่ที่
ค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นต่ำสุดเลยคือส้มตำก็อยู่ที่หกสิบบาทหกสิบบาทคือราคาต่ำสุด
ค่ะ หกสิบบาท
สูงสุดของเราคือสามร้อย คือปลากระพงทอดราดน้ำปลา
ปลากระพงราดน้ำปลานะคะ
ค่ะคือสามร้อย ปลากระพงผัดชา
ค่ะ
ลูกค้าก็จะหนักไปทางปลากระพงนะคะ เพราะว่าปลากระพงเราเป็นปลากระพงไทย
อืมค่ะ ค่ะ
คือเอามาจากนายกสมาคมเพาะเลี้ยงปลาภาคตะวันออก อ่าค่ะคือท่าน
อ๋อค่ะ
support ของให้เรา
ค่ะ
เราก็จะใช้ของตรงเนี้ยค่ะ ของในประเทศเรา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเหมือนประมาณว่าตอนนี้ปลากระพงบางทีเนี่ยมาจากข้างนอกด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
คือของเรารับรองว่าสดใหม่สะอาด
ก็คือสนับสนุนของไทยเราด้วยกันนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเมนูอะไรอีกคะ
เอ่อ ทอดมันปลากรายค่ะ
ทอดมันปลากราย
ค่ะเราก็จะใช้ปลาจากพื้นบ้านแถวแถวบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
บางทีเวลาใครมีเขาก็จะเอามาส่งเรา
อืมก็เรียกได้ว่าเอ่อผลผลิตก็คือจากของเรานั่นเองนะคะ
เราก็ ใช่ค่ะ แล้วอย่างเหมือนปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ยเออ
อืม ค่ะ
เหมือนมะม่วงเราไม่ต้องซื้อค่ะมะม่วงของเรามีเยอะ <laughs> ใช้วัตถุดิบ
อืมค่ะ อ๋อ ก็ก็คือเก็บ เก็บจากในสวนของเรานั่นเองมาเป็น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าวัตถุดิบในการทำอาหาร
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเปิดเวลาปิดของที่นี่อะคะ
อ่า จะเปิด สิบโมงนะคะ ครัวปิด สองทุ่ม แต่ว่าร้านจะปิดถึง สี่ทุ่ม แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากนั่งทานยาวเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ไล่ลูกค้าค่ะ ยินดีรับ
<chuckles> สามารถนั่งทานไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ก็คือถ้าไม่อยากกลับบ้านนอนได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้
<chuckles> ก็นอนตามท้องร่องเนี่ย
<laughs> เนาะค่ะนอนตาม
เห็นจากเนี่ยค่ะมีมีเปลให้นอนด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากกลับบ้านนอนได้ แต่ก็ต้องเสี่ยงกับยุงกัด
ยุงนิดนึง
อ่าบรรยากาศที่ตอนกลางคืนอ่าเป็นยังไงบ้างคะ
อืมพูดถึงยุงใช่ไหมคะ คือถ้ามีเราเราจะมีทั้งพัดลมมีเครื่องไล่ยุงการบูนนะคะการบูนเราก็ไว้โรยโรยให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าแล้วดูแลลูกค้า
ก็ค่ะดูแลลูกค้าค่อนข้าง เรียกว่าค่ะ
ค่อนข้างดี คือเอาเวลาที่แบบนานที่สุดอะที่ลูกค้ายังไม่กลับบ้านอะเป็นเวลากี่โมงคะ
โอ้โหเที่ยงคืนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนก็คือลูกค้านั่งถึงเที่ยงคืนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาไม่ถูก สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะ
เอ่อศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดเก้าเจ็ดสี่สองศูนย์ค่ะ
ค่ะติดต่อซ้อ
ซ้อแงค่ะ
ซ้อแงนะคะ
แล้วเราก็มีเพจของเราค่ะ ครัวบ้านไทยก็สามารถจิ้มเข้าไปดูเส้นทางมาได้เลยอะค่ะ
อ๋อค่ะก็จะสามารถกดเข้าไปดูนะคะที่เพจครัวบ้านไทยนั่นเองนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มาไม่ถูกนะคะก็อย่าลืมโทรมาสำรองจองที่นั่งก่อนได้นะคะค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะซ้อแงนะคะบุกครัวบ้านไทยนะคะเดี๋ยวจะให้ซ้อแงนะคะพาเราไปดูการทำอาหารนะคะทราบมาว่าซ้อเป็นคนทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการทำอาหารของซ้อแงนะคะ เราก็พาคุณผู้ชมนะคะมาบุกครัวบ้านไทยของแท้นะคะเพราะว่าเรามาบุกถึงในครัวเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเมนูที่ทำนี้เป็นอะไรคะซอ
เออข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปูเป็น signature ของที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น signature ของที่นี่นะคะข้าวผัดปูนั่นเองนะคะดูหน้าตาค่ะคุณผู้ชมน่าทานมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเมนูนะคะที่ทางร้านแนะนำนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าแต่ละเมนูน่าทานมากๆเลยตอนนี้ ท้องร้องแล้วค่ะไม่ไหวแล้วนะคะขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะคุณผู้ชม
ขอฝากร้านครัวบ้านไทยไว้ด้วยนะคะ ห่างจากพนมมาแค่ประมาณเจ็ดกิโลเองค่ะ ร้านเราอยู่อำเภอราชสารนะคะตำบลบางคา search หาได้จาก Google Map ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็ถามทางนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดเก้าเจ็ดสี่สองศูนย์ ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มนะคะ เออครัวจะปิดแต่ว่าร้านจะปิดถึง สี่ทุ่มค่ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสมมติว่ามาช้า กว่า สองทุ่มก็โทรมาบอกก่อนก็ได้ค่ะ เราก็ยินดีทำกับข้าวไว้รอท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับครัวบ้านไทยบรรยากาศดีไหมคะยังไงคุณผู้ชมก็ต้องขอฝากจุดเช็คอินอีกที่นึงนะคะในอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะต้องบอกว่านะคะไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะคุณผู้จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะคะต้องติดตามเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาบุกครัวบ้านไทยของแท้เลยนะคะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชม เอาไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวดิยังไม่ทัน สามสองหนึ่งเอาไป เอาไปเอาเอาสำหรับครัวบ้านไทยนะคะ นี่ค่ะ
Audio Jungle.